หมู่บ้านกลางป่าเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งนามว่าผานกเอี้ยงใต้ ซึ่งมีกันอยู่ประมาณ 20 หลังคาเรือนเห็นจะได้ แต่ไหนแต่ไรมาชาวบ้านที่นี่ต่างก็ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขเรื่อยมา จนกระทั่งไม่นานมานี้เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งที่เข้าไปหาของป่าเกิดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ใหญ่สุขซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านได้เกณฑ์คนเข้าไปตามหา แต่ทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จึงสร้างความประหลาดใจให้แกเป็นอย่างมาก ผ่านไปเพียงหนึ่งอาทิตย์ก็เกิดเรื่องขึ้นอีก เมื่อเย็นวันนั้นไอ้แสงวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหาผู้ใหญ่สุขถึงบ้าน ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สุขได้ยินจึงออกมาดู เอ็งมีเรื่องกับข้าวะไอ้แสง เรียกเสียงดังเซียว ก็นางสร้อยเมียของข้าน่ะสิผู้ใหญ่ มันเข้าไปหาหน่อไม้ในป่าข้างบ้าน ปกติมันไปไม่นานก็กลับ ไม่เกินเที่ยงวัน แต่วันนี้ผิดเวลาไปมาก ผมก็เลยเข้าไปตาม พอไปถึงก็เห็นแต่ร่องรอยของการขุดหน่อไม้ แต่ไม่เห็นคน ผมตามหามันตั้งแต่เที่ยงวันยันเย็น ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับเลย ผมอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเกณฑ์คนเข้าไปตามหามันหน่อยจะได้ไหม ผมเป็นห่วงมันเหลือเกิน เอ๊ะถ้าจะไม่ดีเสียแล้ว ก็ได้ เดี๋ยวข้าจะเรียกคนเข้าไปช่วยตามหาให้ ว่าแล้วแกก็ตีเกาะเสียงดัง ไม่นานนักชาวบ้านก็พากันมารวมตัวกันตรงบริเวณลานดินหน้าบ้าน ซึ่งจากนั้นแกก็เกณฑ์ผู้ชายในหมู่บ้านเข้าไปตามหา โดยใช้คบใต้เป็นแสงสว่างในการนำทาง ซึ่งบริเวณที่เมียของไอ้แสงหายตัวไปนั้น ห่างจากหมู่บ้านออกไปไม่ไกลนัก พอไปถึงทั้งหมดต่างก็พากันแยกย้ายตามหา จนเสียงดังเอ็ดอึงอยู่ทุกทิศทุกทาง จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนดึก ก็ยังไม่พบตัว ผู้ใหญ่สุขเห็นเช่นนั้นก็ถอนใจก่อนที่จะบอกกับไอ้แสงออกไปว่า ไอ้แสงข้าต้องขอแสดงความเสียใจกับเอ็งด้วยเนาะข้าว่าเมียของเอ็งคงหายสาบสูญไปเหมือนกับรายก่อนแน่ๆ ไอ้แสงได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าสลดพลางทรุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรง ไอ้เรืองหนุ่มลูกบ้านอายุ 30 ปี เห็นเช่นนั้นก็บอกออกไปว่า ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเสียแล้วล่ะผู้ใหญ่ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เรามองไม่เห็น เป็นภัยมืดต่อพวกเราอยู่ ขืนปล่อยไว้ เห็นทีจะไม่ดีแน่ๆ แต่เรายังไม่รู้เลย ว่าสองคนที่หายตัวไปอย่างลึกลับนั่น หายไปด้วยสาเหตุอะไร แล้วเราจะป้องกันอย่างไรล่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับผู้ใหญ่ ผมขออาสาไปตามพรานป่าที่เก่งมากคนหนึ่ง ซึ่งผมพอจะรู้จักมาหาสาเหตุให้เอาหรือเปล่าครับ ใครวะ เขาชื่อพรานจั่นแห่งหมู่บ้านห้วยมะดันเหนือ ห่างจากหมู่บ้านของเราออกไปทางทิศตะวันตก ผมรู้จักกับเขาดี เนื่องจากเคยเอาข้าวสารไปแลกกับเนื้อ พรานจั่นอายุ 35 ปี เป็นรุ่นพี่ผม 5 ปี แต่ฝีมือในเชิงพรานนั้นนับได้ว่าหาตัวจับยาก อีกทั้งยังเป็นผู้มากไปด้วยวิชาอาคมอีกด้วย เพราะเขาบวชเรียนมาตั้งแต่เด็กสมัยยังเป็นสามเณร พระอาจารย์ของเขาเป็นพระธุดงค์มาจากป่าเหนือ ผมจะลองไปขอความช่วยเหลือจากเขาดู ดีเลย ว่าแต่เอ็งจะออกเดินทางเมื่อไหร่ล่ะ พรุ่งนี้เลย ผมจะเดินทางด้วยเกวียน ผมรู้จักทางลัดดี คาดว่าใช้เวลาประมาณบ่ายแก่ๆ น่าจะถึง ถ้าเช่นนั้นข้าฝากเอ็งด้วยก็แล้วกันนะ เวลานี้ข้าก็นึกอะไรไม่ออกเหมือนกัน มันมืดแปดด้านไปหมด เช้าวันต่อมาไอ้เรืองพร้อมด้วยปืนและสัมภาระก็ออกเดินทางแต่เช้าโดยทางเกวียน จนกระทั่งผ่านไปราวเที่ยงวันก็มาถึงยังเขตหมู่บ้านห้วยมะดันเหนือเป็นผลสำเร็จ แต่ทว่าก่อนที่จะเดินทางเข้าหมู่บ้าน เขาได้พักเกวียนเพื่อให้วัวเทียมเกวียนได้กินน้ำและหญ้าข้างลำธารสายหนึ่ง อันเป็นลำธารสายหลักที่ไหลตัดผ่านหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านได้ใช้สอย ในขณะเดียวกันเขาเองก็นำเอาห่อข้าวออกมากิน เนื่องจากหิวจนตาลายแล้วเช่นกัน แต่ทว่าในขณะที่กำลังกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยอยู่นั่นเอง จู่ๆเสียงปืนนัดหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงปืนนัดนั้นห่างออกไปจากที่เขาอยู่ไม่ไกลนัก พอสิ้นเสียงปืนได้สักพักก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งกำลังแบกหมูป่าออกมาจากราวป่าฝั่งตรงข้าม พอไอ้เรืองเห็นเช่นนั้นเข้าก็อุทานออกมาว่า พี่จันพี่จันทางนี้ครับพี่จัน พรานจันได้ยินเช่นนั้นก็วางหมูที่แบกมาบนบ่าลง ก่อนที่จะกล่าวขึ้นว่า เอ้าไอ้เรืองเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ไอ้เรืองได้ยินเช่นนั้นก็ลุกออกจากที่นั่งรีบวิ่งเข้าไปหา ก็มาหาพี่นั่นแหละแหมโลกมันช่างกลมเหลือเกิน ไม่คิดเลยว่าจะเจอกับพี่ที่นี่ มาหาข้ามีเรื่องอะไรวะ เรื่องมันยาวพี่ ผมว่าไปคุยกันที่บ้านของพี่ดีกว่า ไม่นึกเลยว่าจะเจอกับพี่ง่ายดายเช่นนี้ แถมยำลาบปากได้กินเนื้อหมูป่าอีกด้วย เออว่าแต่เองเหอะ กินข้าวอิ่มหรือยังล่ะ ถ้าอิ่มแล้วจะได้รีบไป ดีเหมือนกันข้าจะได้อาศัยขึ้นเกวียนเองไปด้วย ประหยัดพลังงานในการเดินเท้าไปเยอะเลย อิ่มแล้วครับ ถ้าเช่นนั้นก็รีบไปกันดีกว่า ผมมีเรื่องคุยกับพี่เยอะแยะเลย กล่าวจบไอ้เรืองจึงรีบนำวัวเข้าเทียมเกวียน พอเสร็จแล้วก็เก็บสัมภาระและหมูป่าโยนขึ้นเกวียน หลังจากนั้นก็ออกเดินทางทันที จนกระทั่งผ่านไปราวชั่วโมงเศษก็มาถึงยังห้วยมะดันเหนือเป็นผลสำเร็จ ก่อนที่จะตรงไปยังบ้านของพรานจันทร์พอไปถึงทั้งสองต่างก็ช่วยกันขนสัมภาระพร้อมทั้งหมูป่าลง ก่อนที่จะช่วยกันชำแหละ พอเสร็จแล้วพรานจันทร์ก็ได้นำเหล้าต้มดีกรีแรงออกมาต้อนรับแขกต่างบ้าน พักนี้ไม่เห็นเอ็งเอาข้าวมาแลกกับเนื้อบ้างล่ะ หายหน้าหายตาไปเสียนานเลย พอดีว่าช่วงนี้ยังยุ่งๆอยู่กับงานในไร่นะพี่ จึงไม่มีเวลามา แต่มาครั้งนี้ผมก็เอาข้าวมาฝากพี่ด้วยนะ แต่ไม่ได้เอามาแลกกับเนื้อนะ เอามาฝากเฉยๆกล่าวจบไอ้เรืองก็ยกเอากระสอบข้าวส่งให้ โอ้ขอบใจมากนะ ว่าแต่เอ็งมาหาข้ามีธุระอะไรหรือวะ ก็ที่ผานกเอี้ยงเลยสิพี่ เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เรื่องอะไรวะ คืออย่างนี้พี่ จู่ๆชาวบ้านก็เกิดหายตัวไปอย่างปริศนาถึงสองคน พวกเราช่วยกันตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ หายไปชนิดที่ว่าไม่พบกับร่องรอยอะไรเลย แบบว่าหายสาบสูญไปเสียดื้อๆไอ้ผมเองถึงจะเป็นพราน แต่ก็เป็นแค่พรานสมัครเล่น หาร่องรอยอะไรก็ไม่เก่ง ก็เลยมาหาพี่อยากจะไหว้วานพี่ไปดูให้หน่อย เวลานี้ผู้ใหญ่สุขเองก็หนักใจไม่เป็นอันทำอะไรแล้วเหมือนกัน พรานจันได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งคิดลงไปชั่วครู่ก่อนที่จะถามออกไปว่า เอ๊ะแปลกเนาะหายไปได้อย่างไร โดยที่ไม่พบร่องรอยอะไรเลย ว่าแต่พวกชาวบ้านช่วยกันหาดีแล้วใช่ไหม แทบจะพลิกป่าหาแล้วพี่ อีกอย่างตรงบริเวณที่หายก็เป็นป่าใกล้ๆบ้าน ไม่ได้หายไปในป่าลึกอะไรเลย พรานจันยกเหล้ากระดกเข้าไปอีกหนึ่งก่อนที่จะบอกออกไปว่า ตกลงข้าจะไปดูให้ เพราะช่วงนี้ก็ไม่มีงานที่ไหน นอกจากเข้าป่าล่าสัตว์เพียงอย่างเดียว ขอบคุณพี่จันมากเลย สมมุติว่าพี่ติดภารกิจ ผมก็ไม่รู้จะไปหาใครที่ไหนแล้วเหมือนกัน คืนนั้นทั้งสองสังสรรค์กันอยู่ราว3 ทุ่มก่อนจะแยกย้ายเข้านอน เช้าต่อมาทั้งสองจึงออกเดินทางแต่เช้าโดยเกวียนของไอ้เรืองเหมือนเดิม พอมาถึงไอ้เรืองก็รีบพาพรานจันไปหาผู้ใหญ่สุขทันที และหลังจากที่แนะนำตัวกันแล้ว ผู้ใหญ่สุขก็บอกออกไปด้วยเสียงอันเศร้าว่า เมื่อคืนนี้หายไปคนแล้ว อะไรนะผู้ใหญ่ หายไปจากที่ไหน คราวนี้หายไปจากที่บ้านเลย และหลักฐานอย่างเดียวที่มีก็คือฝาบ้านพังยับเหมือนมีอะไรพังเข้าไป พรานจันได้ยินเช่นนั้นก็บอกไปว่า พาผมไปดูที่เกิดเหตุหน่อยจะได้หรือเปล่าครับผู้ใหญ่ ได้สิไม่มีปัญหาตามเข้ามาทางนี้ ว่าแล้วผู้ใหญ่สุขกับลูกบ้านราว 4-5 คนพร้อมด้วยไอ้เรืองก็พาพรานจันทร์ไปบ้านที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงก็พบว่าบริเวณฝาบ้านที่ติดอยู่กับราวป่าทางขวามือหักพังออกเป็นช่องขนาดคนธรรมดาลอดเข้าไปได้พรานจันทร์เห็นเช่นนั้นจึงเดินสำรวจดูโดยรอบพบว่าบริเวณพงหญ้าข้างบ้านนั้นล้มลูกไปเป็นทางเขาจึงเดินไปดูพลางพิจารณาตามพื้นอย่างถี่ถ้วน จนกระทั่งพ้นออกมาจากพงหญ้าตอนนั้น ก่อนที่เบื้องหน้าจะเป็นทางดินปนลูกรังซึ่งมีลักษณะแก่นและแข็งและแล้วเขาก็พบกับอะไรสิ่งหนึ่งเข้าโดยบังเอิญก่อนที่จะก้มลงไปหยิบขึ้นมาดู ซึ่งสิ่งนั้นมันมีลักษณะคล้ายเกล็ดงูแต่ใหญ่โตกว่าปกติหลายสิบเท่าและมีสีดำสนิทราวกับถ่านไฟครั้นแล้วก็เดินกลับเอามาส่งให้ผู้ใหญ่สุขดูพอแกพิจารณาอยู่ชั่วครู่แกก็มีอันต้องขนลุกเกลียวไปทั่วร่างก่อนที่จะบอกออกไปว่า นี่มันเกล็ดงูนี่หว่าแต่ทำไมมันถึงได้ใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้หากจะเทียบกับลำตัวของมันก็คงจะมีขนาดลำตัวเท่ากับคนอย่างเราๆนี่แหละ พรจันทร์อย่าบอกนะว่าภัยมืดที่พวกเรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ในเวลานี้คืองูยักษ์ตัวนี้น่ะ จากหลักฐานที่พบผู้ใหญ่ว่ามันจะเป็นอะไรไปได้หรือครับนอกจากงูงูมันกินอาหารมักจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้จนกว่าเราจะไปพบกับที่อยู่ของมันซึ่งมันอาจจะคายกระดูกกองไว้ที่นั่น ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าคนที่สูญหายแล้วหาไม่เจอน่ะเพราะอะไร แต่ให้ตายเถอะผมเองก็บอกตรงๆตั้งแต่ผมเป็นพรานป่ามาเจอกับอะไรมาก็มากแต่ผมสาบานได้ว่าผมไม่เคยเห็นเกล็ดงูอะไรที่ใหญ่โตขนาดนี้และมีลักษณะประหลาดอย่างนี้มาก่อนเลยเหมือนกัน ไอ้เหลืองได้ยินเช่นนั้นก็ถามออกไปว่า แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะพี่จัน ออกตามล่ามันและเองต้องเป็นผู้ช่วยของข้าด้วย อะไรนะพี่ พี่ก็รู้ว่าผมเป็นแค่พรานป่าสมัครเล่นผมช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกผมว่าพี่ไปหาผู้ช่วยคนใหม่เถอะ แต่ข้ามองไม่เห็นใครที่เหมาะสมเท่ากับเองแล้วไอ้เรืองเองน่าจะภูมิใจที่ได้ทำเพื่อชาวบ้านนะ ไอ้เรืองได้ยินเช่นนั้นก็ถอนใจ ถ้าพี่เลือกผมผมก็จะทำ มันต้องอย่างนี้สิวะกล่าวจบก็หันไปหาผู้ใหญ่สุข ผู้ใหญ่ครับช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ใครเข้าป่าเป็นอันขาดผมกับไอ้เรืองจะคอยเป็นหูเป็นตาให้ผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าหากเหยื่อไม่เข้าไปให้มันจับอย่างไรเสียมันต้องกลับเข้ามาหาเหยื่อในหมู่บ้านเองแน่ๆผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นงูอะไรกันแน่ ได้สิข้าจะบอกให้ชาวบ้านอยู่แต่ภายในหมู่บ้านก่อนแล้วเองจะให้พวกข้าทำอะไรต่อ ให้ผู้ใหญ่เกณฑ์ชาวบ้านทั้งหมดมาอยู่รวมกันที่ลานดินกลางหมู่บ้านนี่เป็นจุดเดียวเพราะจะได้ดูแลกันอย่างทั่วถึงหากปล่อยให้ชาวบ้านอยู่ที่บ้านกันตามลำพังผมเกรงว่ามันจะบุกเข้ามาเหมือนรายนี้ไม่แน่คืนนี้มันอาจจะเข้ามาอีกก็ได้ ผู้ใหญ่สุขได้ยินเช่นนั้นก็ตอบออกไปว่า ได้สิ ถ้าเช่นนั้นก็รีบกลับกันดีกว่า ข้าจะได้เรียกชาวบ้านมาทำความเข้าใจ ว่าแล้วก็พากันกลับ พอมาถึงผู้ใหญ่สุขก็ทำการตีเกราะเรียกลูกบ้านทั้งหมดให้มารวมตัวกันอยู่ที่ลานดินหน้าบ้านของแก ก่อนที่แกจะบอกให้ช่วยกันสร้างเพิงพักเป็นการชั่วคราว คืนนั้นชาวบ้านทั้งหมดต่างมารวมตัวกันอยู่ที่เพิงพักลานดินหน้าบ้านของผู้ใหญ่สุข โดยทำการก่อกองไฟไว้โดยรอบ ในขณะเดียวกันพรานจั่นและไอ้เรืองคอยเป็นเวรยามให้ จนกระทั่งผ่านไปราว5 ทุ่ม ในขณะที่ทั้งสองกำลังดุนฟืนเข้ากองไฟอยู่นั่นเอง จู่ๆพรานจั่นก็ผุดลุกขึ้นอย่างกระทันหัน ครั้นแล้วก็เชิดหน้าขึ้นไปบนอากาศ ไอ้เรืองเห็นเช่นนั้นก็ถามออกไปว่า มีอะไรเหรอครับพี่จัน เตรียมตัวให้พร้อมไอ้เรือง งูตัวนั้นมันมาแล้ว ไอ้เรืองได้ยินเช่นนั้นก็ผุดลุกขึ้นอย่างกระทันหัน ก่อนที่จะคว้าปืนขึ้นมากระชับไว้ พลางเพ่งสายตามองฝ่าความมืดออกไปเบื้องหน้า ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงคลืดคลืดเหมือนมีใครลากอะไรบางอย่าง เคลื่อนตัวเข้ามาช้าๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆพรานจั่นกับไอ้เรืองได้ยินเช่นนั้น จึงรีบพากันไปซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ และแล้วภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องลอดลงมาทำให้แลเห็นเงาร่างของอะไรบางอย่างตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนตัวไปมาช้าๆหลังพงหญ้าตอนหนึ่งเสี้ยววินาทีต่อมาเงาร่างนั้นจึงค่อยๆโผล่พ้นดงหญ้าตอนนั้นออกมา และทันทีที่เห็นร่างของมันได้ชัด ทั้งพรานจั่นและไอ้เรืองก็มีอันต้องเย็นวาบไปตามไขสันหลัง เนื่องจากภาพเบื้องหน้านั้น มันไม่ใช่งูธรรมดา แต่ทว่ามันคือปีศาจงู ท่อนบนตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงกลางลำตัวเป็นคน แต่ท่อนล่างลงไปเป็นงู มันมีเกล็ดสีดำสนิทราวกับสีนิล มันวาวเป็นประกายยามต้องกับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบ แต่ทว่าหน้าตาของมันช่างอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวเหลือที่จะกล่าว มันค่อยๆเลื้อยเข้ามาช้าๆ ก่อนที่จะใช้มือทั้งสองข้างแหวกบงหญ้าเบาๆพลางแลบลิ้น มองมายังกลุ่มชาวบ้านที่พากันอาศัยอยู่ในเพิงพัก พรานจั่นเห็นเช่นนั้นก็สะกิดไอ้เรืองเบาๆเป็นสัญญาณก่อนที่จะยกปืนขึ้นประทับบ่า ไอ้เรืองที่บัดนี้เหงื่อซึมออกมาราวกับเม็ดข้าวโพด เห็นเช่นนั้นก็ค่อยๆยกปืนขึ้นประทับบ่าในท่าเตรียมพริบตาต่อมาปืนลูกซองเดี่ยวในมือของพรานจั่นก็แผดลั่นสนั่นหวั่นไหวพร้อมๆกับเสียงปืนร่างของมันมีอันต้องผงะหงายออกไปจนหลายทอด ไอ้เรืองเห็นเช่นนั้นจึงไม่รอช้ารีบเหนี่ยวไกซ้ำออกไปอีกนัด คราวนี้มันหวีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะเบนหัวอันน่าเกลียดพุ่งปาดหายเข้าไปในความมืด ตาผมไม่ได้ฝาดไปใช่ไหมครับพี่จันที่เราเห็นเมื่อตะกี้มันเป็นคนกึ่งงูจริงๆใช่ไหม เอ็งไม่ได้ตาฝาดหรอกมันเป็นคนกึ่งงูจริงๆตั้งแต่เกิดมาข้าก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันว่าแต่เรารีบกลับไปหากลุ่มชาวบ้านกันเถอะพรุ่งนี้ค่อยออกติดรอยของมันต่อไปข้าเชื่อเหลือเกินว่าบาดแผลที่มันได้รับหนักเอาการอยู่อย่าเพิ่งบอกชาวบ้านเกี่ยวกับงูประหลาดตัวนั้นนะเพราะเดี๋ยวจะพากันแตกตื่นไปเสียเปล่าๆกล่าวจบทั้งสองก็เดินกลับไปหาชาวบ้านที่เพิงพักพอไปถึงก็เห็นผู้ใหญ่สุขพร้อมทั้งชาวบ้านจำนวนหนึ่งยืนรออยู่ก่อนแล้ว เอ็งสองคนยิงอะไรวะ แกกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยพรานจั่นได้ยินเช่นนั้นก็ตอบออกไปว่า งูตัวนั้นนั่นแหละผู้ใหญ่มันเข้ามาจริงๆด้วย งูลอยแล้วมันตายหรือเปล่า พรานจั่นสั่นหน้า เห็นไม่ชัดนักว่าเป็นงูอะไรเนื่องจากมันบังอยู่หลังพุ่มไม้แต่ทว่ามันก็ถูกกระสุนปืนของผมสองคนเข้าอย่างจังถึงจะไม่ตายคาที่แต่ก็บาดเจ็บไปไม่น้อยพรุ่งนี้เช้าผมสองคนจะออกติดตามมันอีกทีส่วนผู้ใหญ่และชาวบ้านต้องช่วยผมสองคนเช่นเดียวกัน จะให้ข้าช่วยอย่างไรก็บอกมาได้เลย ผมว่าเราไปนั่งวางแผนกันทางด้านโน้นดีกว่าครับ หลังจากนั้นทั้งหมดจึงไปนั่งทำการวางแผนเพื่อกำจัดงูปิศาจตัวนั้นบนแคร่ไม้ข้างเพิงพัก ซึ่งบัดนี้มีเพียงพรานจั่นและเรืองเพียงสองคนเท่านั้นที่รู้ว่ามันเป็นงูไร ครั้นพอวางแผนกันเสร็จทั้งหมดต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนทำนองเดียวกันกับพรานจั่นและเรือง ที่ไม่จำเป็นต้องอยู่เฝ้าเวรยามอีกเพราะคืนนี้มันคงไม่กลับมาอีกแน่เนื่องจากมันได้รับบาดเจ็บไป เช้าวันต่อมาพรานจั่นกับไอ้เรืองออกติดตามงูปิศาจตนนั้นแต่เช้าจากรอยเลือดที่หยดไปเป็นทางอันมุ่งหน้าสู่ป่าทึบ พี่จันเราจะมาล่อมันเข้าไปตามแผนที่วางไว้จริงๆหรือครับ ก็จริงสิวะข้าเชื่อว่ามันต้องอยู่ในถ้ำไม่ถ้ำใดก็ถ้ำหนึ่งในป่านี้นี่แหละและข้าก็เชื่อว่ามันรู้ว่าเราต้องติดตามมันเข้ามาแน่ๆบางทีมันอาจจะแอบซุ่มจัดการกับเราอยู่ก็ได้ ถ้าเป็นไปตามแผนที่พี่วางไว้เราจะมีแรงพอที่จะพามันไปถึงที่หมายที่ต้องการหรือครับ ต้องไหวสิวะเราต้องทำให้ได้ไม่เช่นนั้นชาวบ้านคงต้องเดือดร้อนต่อไป เราต้องเอาตรงนี้มาเป็นพลัง เอาอย่างนั้นก็ได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ ว่าแล้วทั้งสองก็ตามรอยเลือดต่อไปจนกระทั่งมาถึงยังถ้ำขนาดใหญ่ถ้ำหนึ่งซึ่งก็เป็นไปตามที่พรานจั่นคาดการเอาไว้ในคราวแรกเนื่องจากรอยเลือดผ่านเข้าไปภายในถ้ำนั้นเมื่อเห็นเช่นนั้นพรานจั่นก็บอกออกไปว่า มันต้องอยู่ในถ้ำนี้แน่ๆเอาละเอ็งฟังให้ดีนะไอ้เรือง เราจะเข้าไปในถ้ำนั้นเพื่อล่อให้มันออกมาหากมันไล่เราออกมาแล้วข้าจะยิงสกัดมันเอาไว้ก่อน แต่ข้าเชื่อเหลือเกินว่ากระสุนเพียงนัดสองนัดคงล้มมันไม่ได้หรอก ทำได้เพียงแค่สกัดกั้นมันเอาไว้เพียงเท่านั้นซึ่งในจังหวะนั้นให้เอ็งออกวิ่งไปก่อนเพื่อไปบอกผู้ใหญ่สุขกับชาวบ้านให้ทำตามแผนที่วางไว้ข้าจะล่อมันตามหลังไปเอง มันจะดีหรือครับพี่จันพี่จันคนเดียวจะไหวหรือครับ เอ็งไม่ต้องห่วงข้าเอ็งต้องรีบไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุด ไอ้เรืองได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้ารับทราบเมื่อตกลงกันได้แล้วทั้งสองก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าในท่าเตรียมก่อนจะเดินเข้าไปภายในถ้ำนั้นช้าๆพลางวาดปลายลำกล้องปืนไปมาเพื่อหาเป้าหมายครั้นพอเข้าไปได้สักระยะหนึ่งก็รู้สึกถึงกลิ่นอับและกลิ่นสาบสางอย่างรุนแรงจนแทบจะสำลักออกมาเสียให้ได้ แต่ก็ยังดีที่รอบตัวไม่มืดมากนักเนื่องจากแสงแดดส่องลอดผนังถ้ำด้านบนลงมาพอให้แลเห็นอะไรต่อมิอะไรได้บ้างอย่างเลาๆทั้งสองเดินย่องเข้าไปภายในถ้ำนั้นต่อไปช้าๆจนกระทั่งเข้ามาถึงคูหาถ้ำชั้นในพลันทันใดนั้นทั้งสองก็มีอันต้องหยุดเดินลงอย่างกระทันหันเนื่องจากเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่พรานจันรู้สึกได้เช่นนั้นก็ยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไอ้เรืองเองก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกตินั้นก่อนที่จะค่อยๆหันไปหาพรานจันช้าๆเสี้ยววินาทีต่อมาพรานจันก็ตะโกนบอกออกไปจนสุดเสียง ออกวิ่งเร็วไอ้เรืองออกวิ่งเร็วเข้าเร็ว ไอ้เรืองได้ยินเช่นนั้นก็ออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตในขณะเดียวกันพรานจันก็ตวัดปลายลำกล้องปืนขึ้นไปด้านบนครั้นแล้วก็เหนี่ยวไกออกไปทันที วินาทีเดียวกันกับเสียงปืนหัวใหญ่โตที่โผล่ออกมาจากคูหาถ้ำด้านบนก็มีอันต้องผงะหงายไปฟาดเข้ากับผนังถ้ำตอนหนึ่งส่งผลให้สะเก็ดหินร่วงกาวลงมาราวกับห่าฝนก่อนที่มันจะแผดร้องออกมาจนสุดเสียงในขณะนั้นเองพรานจันก็ออกวิ่งสุดแรงเกิดงูปิศาจเห็นเช่นนั้นก็เลื้อยกระชั้นตามไปติดๆซึ่งบัดนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากอีกต่อไปทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือวิ่งแล้วก็วิ่งให้พ้นจากเงื้อมมือของมันเท่านั้นและพามันไปให้ถึงที่หมายตามแผนการที่วางไว้ให้จงได้ พรานจันวิ่งซิกแซกทะแยงไปมาซ้ายทีขวาทีลัดเลาะไปตามต้นไม้น้อยใหญ่และสุมทุมพุ่มไม้เบื้องหน้าในขณะเดียวกันงูปิศาจตัวนั้นก็เลื้อยตามมาอย่างไม่ลดละพลางกรีดร้องออกมาด้วยความโกรธแค้นและโมโหสุดกำลังแต่ทว่าร่างกายที่ใหญ่โตบวกกับต้นไม้และสุมทุมพุ่มไม้อันสลับซับซ้อนส่งผลให้การติดตามของมันนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทางฟากฝั่งของไอ้เรืองที่บัดนี้มันวิ่งมาถึงยังกลุ่มของชาวบ้านแล้วและทันทีที่มาถึงก็กล่าวบอกผู้ใหญ่สุขและบรรดาชาวบ้านออกไปด้วยน้ำเสียงอันเหนื่อยล้าว่า เร็วเข้าครับทุกคนพี่เรืองกำลังพามันมาทางนี้แล้ว ผู้ใหญ่สุขพร้อมทั้งชาวบ้านที่เช่นนั้นก็เข้าประจำการ ซึ่งแผนการของพรานจันก็คือ เขาได้บอกให้ชาวบ้านขนฟืนไปกองปิดทางออกบริเวณช่องเขาขาดตอนหนึ่งไว้ ส่วนอีกด้านทำเป็นทางเข้า โดยที่เขาจะล่อให้งูปิศาจตัวนั้นเข้าไปภายในช่องเขานั้นก่อน หลังจากนั้นก็ให้ชาวบ้านขนฟืนปิดทางเข้าด้านนั้นไว้ เสมือนหนึ่งขังมันเอาไว้ภายในช่องเขานั้น หลังจากนั้นก็จุดไฟใส่ฟืนทั้งสองด้านที่ทำการราดน้ำมันยางเอาไว้แล้ว พรานจันพางูปิศาจตัวนั้นมุ่งหน้าสู่ที่หมายใกล้เข้าไปทุกขณะ ในขณะเดียวกันไอ้เรืองที่เฝ้าสังเกตการอยู่บนที่สูง ก็คอยส่งสัญญาณให้ชาวบ้านได้รู้ จนกระทั่งผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง ร่างของพรานจันก็โผล่พ้นออกมาจากราวป่าเบื้องหน้า อึดใจต่อมาก็ตามมาด้วยร่างอันดำทะมึนของงูปิศาจตนนั้น พอเห็นเช่นนั้นไอ้เรืองก็ตะโกนบอกกับชาวบ้านออกไปจนเร็วปรือว่า เดี๋ยวเข้าพวกเราเตรียมพร้อม พี่เรืองพาไอ้งูผีตัวนั้นใกล้เข้ามาจวนจะถึงแล้ว เมื่อชาวบ้านที่พากันประจำการอยู่ที่สูงเหนือช่องเขาตอนนั้นได้ยินต่างก็พากันเตรียมฟืนเพื่อที่จะโยนลงไปปิดทางเข้าเอาไว้ ครั้นแล้วอีก10 นาทีต่อมาพรานจันก็พาร่างของงูปิศาจตัวนั้นเข้ามาถึงเป็นผลสำเร็จ ซึ่งทิ้งระยะห่างจากมันประมาณ 20 เมตร ครั้นพอไปถึงยังกองฟืนที่ปิดทางออกไว้ เขาก็รีบปีนขึ้นไปอยู่บนที่สูงทันทีพลางตะโกนบอกชาวบ้านที่ประจำการอยู่แถวนั้นออกไปว่า จุดไฟเร็วเข้า จุดไฟ ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น ชาวบ้านต่างก็พากันโยนคบใต้ที่ติดไฟลงไปยังกองฟืนนั้นทันทีเสี้ยววินาทีต่อมาไฟก็โหมลุกไหม้กองฟืนกองใหญ่อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มันมีอันต้องผงะหงายออกมาจากความร้อนทำนองเดียวกันกับทางเข้า ซึ่งบัดนี้ชาวบ้านได้โยนฟืนปิดเอาไว้พลางจุดไฟใส่เช่นเดียวกัน นั่นก็เท่ากับว่าเวลานี้มันถูกขังไว้ในช่องเขาขาดตอนนั้นอย่างสนิท โดยไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ เนื่องจากด้านหน้าและด้านหลังเป็นกองเพลิง ส่วนสองฟากข้างเป็นหน้าผาสูง เมื่อเห็นว่าบัดนี้มันติดกับดักแล้วต่อไปก็เป็นวิธีกำจัด พรานจันกับเรืองยกปืนขึ้นประทับบ่า ครั้นแล้วก็ระดมยิงไปยังร่างของมันหลายนัด แต่ทว่านอกจากเลือดที่โทรมร่างกับสภาพที่โอนไปเอ็นมาแล้ว มันไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นฤทธิ์ลงไปเลย ได้แต่แผดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานเท่านั้น ดูๆไปก็ช่างเป็นภาพที่น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก ทำไมมันไม่ตายสักทีละพี่จันทั้งๆที่สภาพของมันไม่น่าจะทนต่อไปอีกได้แล้ว ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนะ ว่าแล้วก็นิ่งคิดอะไรหน่อยนึง มันไม่ใช่งูธรรมดาทั่วไป มันต้องเป็นงูที่มีอาคมพอตัวแน่ ถึงได้กลายเป็นงูกึ่งคนอย่างนี้ เอาละข้ารู้แล้วข้าจะปลดปล่อยมันให้หลุดพ้นจากทุกขเวทนาเดี๋ยวนี้ละ กล่าวจบพรานจั่นก็ล้วงมือลงไปในย่ามหยิบเอากระสุนอาคมออกมาว่าคาถากำกับก่อนที่จะยัดเข้ารังเพลิงครั้นแล้วก็ว่าคาถางึมงำอีกครั้งก่อนที่จะยกขึ้นประทับบ่าเล็งไปยังหัวของมันที่โอนไปเอ็นมาเช่นนั้นพริบตาต่อมาปืนที่บรรจุกระสุนอาคมในมือของพรานจั่นก็แผดลั่นสนั่นหวั่นไหว กระสุนอาคมพุ่งไปลำปราดปะทะเข้ากลางแสกหน้าของมันทะลุออกไปอีกด้านอย่างจังส่งผลให้ร่างของมันมีอันต้องล้มฟาดลงกับที่แน่นิ่งขาดใจตายในทันทีผ่านไปชั่วขณะหนึ่งพันร่างของมันก็ค่อยๆแห้งกรังเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกไอ้เรืองเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกเสียววาบไปตามไขสันหลังก่อนที่จะถามออกมาว่า นั่นมันเกิดอะไรขึ้นหรือครับพี่จันทำไมร่างของมันถึงได้แห้งกรังลงไปอย่างนั้นก็ในเมื่อมันเพิ่งตายลงไปใหม่แท้ๆมันน่าจะเป็นงูที่จำศีลมานานจนมีอาคมแก่กล้ากระทั่งสามารถแปลงกายเป็นงูกึ่งคนได้ แต่พอมันสิ้นอาคมมันก็ไม่เหลือร่างของงูโดยสมบูรณ์อีกต่อไป จะว่าไปก็น่าเสียดายนะถ้าหากมันไม่ออกอาละวาดกินคนมันน่าจะกลายเป็นพญางูที่น่าเกรงขามต่อไปได้ และแล้วหลังจากที่ไฟได้มอดดับลงไปแล้วชาวบ้านต่างก็พากันเข้าไปดูร่างของงูประหลาดตนนั้นด้วยความตื่นเต้นเพราะไม่เคยเห็นงูอะไรที่แปลกประหลาดและพิสดารเช่นนั้นมาก่อน แม้ว่าร่างของมันจะแห้งกรังลงไปแล้วก็ตามทีผู้ใหญ่สุขเห็นเช่นนั้นจึงอยากจะเก็บร่างของมันเพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ดูจึงหันไปปรึกษากับชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างก็เห็นดีเห็นงามด้วยหลังจากนั้นต่างก็ช่วยกันนำร่างของมันกลับเข้าหมู่บ้าน และนับจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครได้สูญหายอีกต่อไปเลย หากชมคลิปจบแล้วกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชมก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขเอาละครับสำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ